ก็จะบอกว่ากิจกรรมของ Business Talk นะคะ เป็นกิจกรรมหนึ่งของทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ เราจะมีการจัดกิจกรรมที่เรียกว่า BIZ Talk with SVIT นะคะ ซึ่งเราจะมีเป็น อี พี ต่างๆ ในหัวข้อทางด้านบริหารธุรกิจนะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในด้านการจัดการ โดยเฉพาะเรื่องของบริหารนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าทางคณะบริหารธุรกิจนะคะ ต้องขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ส่งผู้ทรงคุณวุฒินะคะ ถึงสองท่านด้วยกัน คือท่านดรพงษ์ทองนะคะ พงษ์วินยูกับท่านอาจารย์สุพัฒน์หมายเกื้อนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสหกรณ์ แล้ววันนี้เป็นประเด็นสำคัญว่า ผู้ประกอบการเนี่ยนอกจากจะ ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เป็นสถาบันการเงินอื่นๆแล้ว สหกรณ์ก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ผู้ ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยมีโอกาสหรือจะสามารถเข้าไปทำกิจกรรมร่วมกับกรมส่งเสริมได้อย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าทางคณะบริหารธุรกิจขอขอบคุณทุกท่าน และก็ขอขอบคุณทางวิทยากรเป็นอย่างยิ่งนะคะ เราหวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้ความรู้และก็มุมมองในด้านการทำธุรกิจต่อไปในอนาคตนะคะ ก็ช่วงเวลานี้คงไม่เสียเวลาแล้วค่ะ ขอมอบให้กับทางทีมงานของคณะบริหารธุรกิจค่ะ
ขอบพระคุณดรชาลินีปลูกผลงามมากนะคะคณบดีคณะบริหารธุรกิจนะคะลำดับถัดไปนะคะอาจารย์รักขอแนะนำผู้ดำเนินรายการนะคะท่านอาจารย์สุพัฒน์หมายเกื้อนะคะผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและยุทธศาสตร์กรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะท่านที่สองดรพงษ์ทองพงษ์วินยูนักวิชาการสหกรณ์ผู้มีประสบการณ์ในการแนะนำส่งเสริมธุรกิจนะคะทั้งในสหกรณ์และภาคเอกชนนะคะที่ให้ให้ ความความอนุเคราะห์กับคณะบริหารธุรกิจอย่างโดยอย่างมากเลยนะคะอุตส่าห์มาเป็นวิทยากรให้ในครั้งนี้นะคะ ทีนี้นะคะอาจารย์นงรักก็จะ ให้ท่านวิทยากรนะคะดำเนินรายการไปนะคะว่าประเด็นแต่ละประเด็นเนี่ยเดี๋ยวมีคำถามเข้ามาทางไลน์หรือทางทางซูมเนี่ยอาจารย์นงรักก็จะจดข้อประเด็นนะคะแล้วก็จะถามท่านอาจารย์สุพัฒน์แล้วก็ท่านดรพงษ์ทองอีกทีหนึ่งนะคะ อันดับต่อไปขอให้ท่านอาจารย์สุพัฒน์กับท่านดรพงษ์ทองเลยค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ สวัสดีนะครับผม วันนี้เราฟรีๆคุยกันสบายๆดีกว่านะครับ เวลาประชุมซูมทีไรเนี่ย สิ่งแรกคือเราจะรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมมันจะน้อยนิดนึงแต่ผมว่า วันนี้ไม่น้อยแน่นอนครับเพราะว่าถ้าพี่พัดอยู่พี่พัดจิกเรียกทุกคนมาให้ช่วยกันตอบคำถามแน่นอนนะครับ
ใช้คำว่าจิค่ะก็ขออนุญาตนะคะ สวัสดีท่าน ผู้เข้าร่วมรับฟัง BIZ Talk ในวันนี้นะคะ ในประเด็นหัวข้อที่เราคุยกันก็คือสหกรณ์กับ SME นะคะ อย่างที่ทางท่านคณบดีแล้วก็ทางอาจารย์นงรักได้ ได้ได้ นำเรียนข้อมูลไปแล้วนะคะขออนุญาตอย่างนี้นะคะเราก็คงจะเป็นการและเป็นเชิงของการแลกเปลี่ยนแล้วก็คุยกันในมุมมองสบายๆนิดนึงนะคะดรโก้เพราะว่าเราอยากจะให้ในวันนี้ในบรรยากาศการพูดคุยนะคะเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองการ มีส่วนร่วมในการทำธุรกิจร่วมกันระหว่างสหกรณ์กับ เอส เอ็ม อี เราอาจจะวางเรื่องข้อกฎหมายนะคะเรื่องรายละเอียดระเบียบปลีกย่อยออกไปไว้ข้างนอกก่อนแต่เราลองมามองไปข้างหน้าในอนาคตร่วมกันว่า สหกรณ์เป็นยังไง เอส เอ็ม อี เป็นยังไงสองสิ่งนี้จะเข้ามามีประโยชน์หรือมาร่วมมือกันในการที่จะพัฒนาไปข้างหน้า ด้วยกันนะคะยังไงดี ก็ถึงคงต้องขออนุญาตสอบถามผู้ที่เข้าร่วม เรียกว่าร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ก่อนว่า ท่านทั้งหลายรู้จักกับเรียกว่าสหกรณ์กันยังไงบ้างนะคะเข้าใจว่าสหกรณ์คือคืออะไรมีใครอยู่ในแวดวงของสหกรณ์หรือรู้จัก กับสหกรณ์อยากจะแชร์หรือแลกเปลี่ยนในมุมมองสั้นๆให้เราฟังบ้างไหมคะ
โอเคงั้นผมก่อนแล้วกันนะครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะคุณข้าง
โอเค จริงๆนี่ถ้าย้อนไปเรื่องสหกรณ์เนี่ยไม่ต้องมองไปไกลตัวของ ผมเองเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยก็จะรู้จักสหกรณ์ในมิติของ สหกรณ์ร้านค้าครับที่อยู่ตามโรงเรียนจริงๆก็สหกรณ์โรงเรียนเนี่ยแหละครับก็ซื้อมาขายของก็ไม่ได้เข้าใจเรื่องของบทบาท มันเท่าไหร่ว่ามันมีหน้าที่ยังไงมีวิธีการบริหารจัดการไงรู้แต่ว่าถึงเวรปุ๊บเนี่ย ผมก็เข้าไปทำเวรขายของในร้านสหกรณ์ โตขึ้นมาสักพักนึงเริ่มรู้จักสหกรณ์เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับคุณคุ้นชื่อว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ก็จะเปิดตามสถานที่ต่างๆมันจะเป็นธนาคารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ หรือว่าจะเป็น อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราก็ไปฝากเงินของเงินไม่ได้ไม่เข้าใจ concept มันอยู่ดี อีกสักพักหนึ่งก็เริ่มมาทำงานเกี่ยวกับภาคการเกษตรก็เริ่มรู้จักตัวสหกรณ์เกษตรเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเข้าใจในเรื่องสหกรณ์มันค่อยๆโตขึ้นตามช่วงอายุของผม จนกระทั่งเริ่มได้มาทำงานเกี่ยวข้องกับสหกรณ์จึงได้ feel มากขึ้นนะครับ ผมจริงๆถ้าถามกันเองเนี่ยมันมันได้ประสบการณ์น้อยจิ้มชื่อเลยดีกว่าครับพี่ปั๊บ
จริงๆคืออย่างนี้ค่ะดรโก้ค่ะขออนุญาตนะคะพอดีท่านจะจะคือมีความคุ้นเคยกันนะคะดรคงทองชื่อเล่นว่าโก้
ครับ
อาจารย์ แต่พักอาจจะเรียกว่าดรโก้บ้างนะคะเมื่อกี้เห็นตอบเข้ามาในช่องแชทหลายท่านค่ะ
โอเคครับ
บอกว่า สหกรณ์คือเป็นธนาคารไหมคะเป็นแหล่งเก็บออมเงินไหมคะคือการรวมกลุ่มกันเพื่อ วัตถุประสงค์ด้านการเงินหรืออะไรก็ตามในการจัดตั้งคำตอบสุดท้ายนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเลยค่ะไม่น่าเชื่อเอาจริงต้องต้องขออนุญาตว่าไม่น่าเชื่อในแวดวงที่เรากำลังนั่งคุยกันอยู่ในหน้าจอขณะนี้ว่ามีคนที่ตอบโดยปกติทุกคนจะตอบเหมือนเหมือนดรโก้หรือตอบเหมือนอ่าท่านดรชลินีว่าเป็นสหกรณ์คือสหกรณ์ออมทรัพย์ใช่ไหมคือสหกรณ์ฝากเงินใช่ไหมนะคะแต่คำตอบสุดท้ายเรียกว่าโดนนะคะโดนใจก็คือ จริงๆแล้วสหกรณ์นะคะมันมีเรียกว่าการรวมกลุ่มนะคะเพื่อวัตถุประสงค์ ในการช่วยเหลือกันในการประกอบอาชีพนะคะหรือวัตถุประสงค์อย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องการภายใต้กฎหมายของสหกรณ์ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะภายใต้พระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เราบอกเราจะไม่พูดเรื่องกฎหมายนิดนึงเนาะ ภายใต้พรบสหกรณ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะคะ ก็คือได้กำหนดไว้ว่าสหกรณ์ก็คือกลุ่มคณะบุคคลที่รวมตัวกันนะคะที่มีวัตถุประสงค์นะคะในการประกอบอาชีพรวมตัวกันเพื่อจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาจดทะเบียนภายใต้พรบนี้กับกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็จะถือว่าเป็นสหกรณ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายปัจจุบันแบ่งเป็นเจ็ดประเภทด้วยกันนะคะไม่ใช่มีแต่สหกรณ์ออมทรัพย์นะคะซึ่งก็จะมีสหกรณ์การเกษตร สหกรณ์ประมงสหกรณ์นิคมสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์ร้านค้าอย่างที่ดรโก้บอกเมื่อกี้สหกรณ์บริการนะคะที่ท่านเห็นอยู่นะคะแท็กซี่นะคะที่เขียนว่าสหกรณ์แท็กซี่อะค่ะนั่นคือสหกรณ์บริการชนิดหนึ่งนะคะสหกรณ์เครดิตยูเนียนนะคะก็คือเป็น สหกรณ์ที่ดูแลชุมชนอยู่ในกลุ่มชุมชนจัดตั้งเพื่อบริหารจัดการทางด้านการเงินในชุมชนร่วมกันนะคะหรือวัตถุประสงค์อื่นๆนะคะก็จะมีอยู่ เจ็ดประเภทด้วยกันค่ะซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยถามว่าเราแยกแตกต่างกันยังไงแยกแตกต่างกันก็คือตามอาชีพอาชีพของสมาชิกอะค่ะที่เรียกว่ารวมตัวกันอย่างที่เขาทำอาชีพการเกษตรนะคะกลุ่มทำนากลุ่มปลูกพืชต่างๆก็รวมตัวกันเพื่อที่จะมาช่วยเหลือกันเรื่องการรวบรวมผลผลิตหรือการจำหน่ายผลผลิตให้ได้ราคาดีประมงก็คือกลุ่มของประมงนิคมก็คือของกลุ่มของที่ทำการเกษตรอยู่ในพื้นที่ของนิคมนะคะออมทรัพย์ ก็คือกลุ่มที่จะมารวมตัวกันในการออมออมเงินหรือก็นำเงินที่ออมไปทำธุรกิจในการให้สินเชื่อกับสมาชิกที่ที่มีเงินไม่พอแล้วก็แบ่งปันกันร้านค้าก็คือที่มา นำสินค้ามาจำหน่ายให้กับสมาชิกแล้วก็บุคคลภายนอกเพื่อให้ได้เรื่องของการต่อรองราคานะคะบริการกับแท็กซี่อย่างที่บอกเครดิตยูเนียนก็อย่างที่เล่าไปนะคะอันนี้เป็น background คร่าวๆที่อยากจะให้ทุกท่านที่นั่งอยู่ด้วยกันได้รู้จักมุมมองของสหกรณ์ที่มากขึ้นกว่าเป็นสถาบันการเงินหรือการออมเงินกันนะคะ อันนี้ก็คร่าวๆเบื้องต้น
นี่ไม่ข้าวแล้วครับแต่ว่าเลือกเยอะ
และคร่าวยาวเลยนะ อ่ะ ทีนี้รู้จักกันแล้วในทั้งหมดเจ็ดประเภทของสหกรณ์แล้ว ทีนี้เราเรากลับมาเรื่องเรื่องเรารู้จักสหกรณ์แล้วเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะคะเรากลับมาที่ เอส เอ็ม อี ก่อนค่ะดรโก้ทีนี้ เอส เอ็ม อี กับสหกรณ์มันมีความต่างกันเหมือนหรือต่างกันยังไงคะ
จริงๆ เอส เอ็ม อี เนี่ยมัน เราเราได้ยินกันมานานมากแล้วนะครับว่า ที่องค์กรขนาดเล็กและขนาดกลางที่มันอยู่ใน ภาคธุรกิจทั่วไปเนี่ยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าถามว่า เอส เอ็ม อี ต่างกับสหกรณ์เนี่ยต้องกลับมาถามกันว่าวิธีการดำเนินงานของสหกรณ์เนี่ย มันแตกต่างจากธุรกิจยังไงบ้างพี่พัฒน์พอจะขยายความเพิ่มเติมได้ไหมครับ
คืออย่างนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าโอเคเมื่อกี้คุยให้ฟังแล้วว่าสหกรณ์มาจดทะเบียนตามนี้ แล้วก็มีแต่มีทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันหลักการในการทำงานถึงแม้ไม่จดทะเบียนเป็นสหกรณ์แต่ถ้าใช้หลักการของสหกรณ์ไปใช้ก็เราก็เรียกว่าตามหลักการสหกรณ์ไปใช้วิธีการสหกรณ์ค่ะของเราก็คือเรียกว่ามาทำธุรกิจร่วมกันโดยการมาซื้อหุ้น ทุกคนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะต้องมาซื้อหุ้นของสหกรณ์ตามมูลค่าหุ้นที่เขากำหนดไว้อาจจะหุ้นละร้อยหุ้นละสิบบาทจะซื้อจำนวนสิบหุ้นร้อยหุ้นก็แล้วแต่กำลังที่มีแต่ต้องอยู่ใน เรียกว่า ขั้นต่ำและขั้นสูงที่เรากำหนดไว้นะคะไม่เกินคุณก็จะถือว่าท่านคือผู้ถือหุ้นก็คือเจ้าของสหกรณ์หลังจากนั้นพอนำหุ้นมารวมกันแล้วนะคะมันก็จะเกิดไปว่ามีทุนแล้วก็ดำเนินธุรกิจไป เมื่อวันหนึ่งสหกรณ์รวมตัวกันดำเนินธุรกิจประสบความสำเร็จมีกำไรนะคะกำไรที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะสหกรณ์จะนำมาแบ่งปันคืนให้กับผู้ถือหุ้นทั้งหมดนะคะก็คือแบ่งปันไปสองส่วนหนึ่งเงินปันผล เงินปันผลคืนให้ตามหุ้นที่ถืออยู่ มีหุ้นเท่าไหร่ปีนี้มีกำไรเท่าไหร่จะจัดสรรปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ก็จ่ายคืนให้ส่วนที่สองนะคะที่แตกต่างจากเอกชนแล้วก็บริษัททั่วไปเขาเรียกว่าเงินเฉลี่ยคืนค่ะ ใครมาทำธุรกิจกับสหกรณ์มากสมมติว่าเราขายปุ๋ยเติมน้ำมันสมมติเป็นสหกรณ์ภาคการเกษตรนะคะมีขายมีขายปุ๋ยแล้วก็มีปล่อยเงินกู้นะคะสองส่วนถ้าสมมติสมาชิกสหกรณ์เข้ามาร่วมซื้อปุ๋ยกับสหกรณ์ก็จะจดไว้ว่าซื้อเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็มากู้เงินกับสหกรณ์อีกฝั่งหนึ่งเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดธุรกิจปุ๋ยมีกำไรในส่วนนี้ค่ะกำไรส่วนหนึ่งเอาไปปันผลคืนกับกับให้ผู้ถือหุ้นทุกคนก็คือเรียกว่าเจ้าของกิจการอีกส่วนหนึ่งเราจัดสรรให้สำหรับคนที่มาซื้อปุ๋ยอะค่ะทำธุรกิจกับเราเราเฉลี่ยเงินคืนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้ว่าจะเฉลี่ยคืนตามสัดส่วนที่คนมาทำธุรกิจร่วมกับสหกรณ์เท่าไหร่แต่ว่าได้สองส่วนมีกำไรเอามาคืนนะคะนี่ก็เหมือนกันถ้าสินเชื่อมีกำไรพอสินเชื่อมีกำไรปุ๊บก็คือหนึ่งปันผลคืนให้ผู้ถือหุ้นทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งใครมากู้ก็จะได้เงินเฉลี่ยคืนกลับคืนไปเหมือนส่วนลดดอกเบี้ยนะคะแต่ถ้าไม่กู้ตรงก็จะไม่ได้ไปเรียกว่าถ้าคุณมาเป็นสมาชิกสหกรณ์มาทำธุรกิจกับสหกรณ์คุณก็จะได้รับผลตอบแทนเมื่อการทำธุรกิจมีกำไรกลับไปซึ่งมันก็แตกต่างจาก เอส เอ็ม อี หรือบริษัททั่วไปก็คือคนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นนะคะคนที่เป็นเจ้าของก็คือเจ้าของกิจการนะคะมันจะเป็นผู้ถือหุ้นผู้จัดการเจ้าของเมื่อได้กำไรเขาก็เก็บไว้คนเดียวอาจจะ ก็ก็คือกำไรของตัวคนเดียวไม่ได้แบ่งปันให้พนักงานก็จ่ายพนักงานในเรื่องของเงินเดือนไปเป็นค่าตอบแทนอันนี้ก็คือให้เห็นว่าเป็นความแตกต่างระหว่างสหกรณ์กับ เอส เอ็ม อี
เติมจากของพี่พัฒน์นิดนึงนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญอาจารย์นงรักเจช่วงนี้มี
ค่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะงั้นเจะดรพงษ์ทองก่อนค่ะเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยนี่ทีนึงค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าพี่พัฒน์สรุปจากของพี่พัฒน์เนี่ยในส่วนของการบริหารเนี่ยของสหกรณ์เราจะคุ้นชินกับคำหนึ่งก็คือ one man one vote คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณจะถือหุ้นเท่าไหร่ก็ตามตามไปที่ตามที่คุณเป็นมนุษย์หนึ่งคนคุณจะมีสิทธิ์ในการออกเสียงสหกรณ์เพื่อ วิธีการบริหารในหนึ่งเสียงแตกต่างจากธุรกิจ เอส เอ็ม อี พอสมควรเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเรามองความแตกต่างถ้ามองเป็นสองส่วนใหญ่ให้มองเรื่องของวิธีจัดสรรกำไรกับ เรื่องของ
จะบริหาร
สิทธิในการบริหารนะครับเชิญอาจารย์ครับ
ขอบพระคุณนะคะเนี่ยอาจารย์จะถามต่อไปว่าแล้วสหกรณ์เนี่ยค่ะได้สนับสนุน เอส เอ็ม อี อย่างไรให้มีความเข้มแข็งคะที่ในปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะนะคะทั้งโรคระบาดเอ่ยไหนตอนนี้สงครามอีกแล้วอะค่ะอาจารย์พัฒน์คะ อ่าไม่ทราบว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างที่จะช่วยได้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะพอมาถึงถึงประเด็นอย่างนี้นะคะก่อนคือพอเราได้รู้จักสองส่วนแล้ว แบบมามองถึงเรื่องว่าแล้วสหกรณ์จะมีส่วนช่วยในของ เอส เอ็ม อี อย่างไรนะคะอันดับแรกก่อนนะคะต้องมองอย่างนี้มองภาพด้วยร่วมกันก่อนนะคะว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์นะคะเป็นส่วนราชการนะคะที่มีหน้าที่ เป้าหมายเลยคือส่งเสริมสนับสนุนให้สหกรณ์ที่อยู่ในการดูแลทั้งหมด แปดพัน กว่าแห่งในปัจจุบันนี้นะคะให้สามารถดำเนินธุรกิจได้ให้เข้มแข็งนะคะภายใต้คอนเซ็ปต์ของคำว่า หลักการสหกรณ์ที่มีอยู่ในมือซึ่งซึ่งนะคะ เอส เอ็ม อี ก็มีเรียกว่ามีส่วนราชการที่ดูแลอยู่ก็คือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเราเรียกชื่อย่อว่าสสวถ้าจำไม่ผิดนะคะหน่วยงานนี้ก็จะดูแล ส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี อยู่ก็เหมือนกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ดูแลสหกรณ์ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยค่ะก็ดูแล เพื่อให้ เรียกว่าสถาบันธุรกิจในในระดับฐานรากให้สามารถดูแลตัวเองได้แล้วก็เป็นกำลังทางเศรษฐกิจในประเทศไทยนี้ถามว่า แล้วมันช่วยเหลือกันได้ยังไงเนี่ยอันนี้เป็นประเด็นที่ที่อยากจะมาชวนคุยว่าจริงๆแล้วมันเหมือนเราต่างคนต่างทำธุรกิจแหละ เอส เอ็ม อี ก็ทำไปสหกรณ์ก็ทำไปโดยมีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นหน่วยงานที่ดูแล เอส เอ็ม อี ก็ทำไปโดยมี หน่วยงานสสวดูแลอยู่เบื้องหลัง มันจะมีส่วนที่เรียกว่ามาสนับสนุนหรือเกื้อกูลกันขออนุญาตชวนคุยเป็นเรียกว่ามุมของการดำเนินธุรกิจไปดีกว่านะคะเพราะว่าถ้าถามว่าสนับสนุนในเรื่องเงินทุนในเรื่องกระบวนการต่างๆเชื่อแน่ว่าสสวมีส่วนที่สนับสนุน เอส เอ็ม อี เยอะมากมีโครงการกว่าพันโครงการในที่ผ่านมากรมส่งเสริมก็เช่นเดียวกันส่งเสริมสห